สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับเราก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับของเดือนมิถุนายนแล้วก็วันจันทร์นี้ก็จะก้าวขึ้นสู่ไตรมาสที่3แล้วก็ก้าวขึ้นสู่ครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงครึ่งปีแรกก็ยังบวกกันอย่างร้อนแรงเลยนะครับ gold spot บวกมาร่วม270ดอลลาร์นะครับทองไทยบวกร่วม 7,000 บาทเลยทีเดียวครึ่งปีหลังก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องติดตามใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้นะครับไปดูมุมมองของทางคุณภัทรินแล้วก็ทางเล่งหงกันว่าแนวโน้มทิศทางราคาทองคำทั้งในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวจะเป็นอย่างไรมีปัจจัยอะไรต้องติดตามบ้างนะครับพูดคุยกับทางคุณภัทรินเลยครับเดี๋ยวคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
ครึ่งปีแรกผ่านพ้นไปเรียบร้อยนะครับเราเอาไงก่อนดีเอาภาพใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะคุณภัทรินเนาะว่าเป็นไงบ้างครึ่งปีแรก
ค่ะ ค่ะ
gold spot ทองไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ค่ะ ครึ่งปีแรกนะคะชัดเจนมากค่ะสว่างสดใส
<laughs> ครับ
<chuckles> ค่ะเพราะว่าเปิดปีมาด้วยราคา spot 2,062อะนะคะ
ครับ
แล้วก็จบครึ่งปีไปด้วย 2,326
ครับ
ก็ขึ้นมาถึง200 กว่าเหรียญนะคะก็ถือว่าแบบแทบจะ
ครับครับ
10% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะเพราะงั้น
อืมอือฮึ
ถือว่าสดใสมากแต่ว่าถ้าเราแบ่งเป็นไตรมาสนะคะก็คือไตรมาสแรกเนี่ย แค่ไตรมาสเดียวก็100กว่าเหรียญแล้วค่ะ
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นไตรมาสแรกเนี่ยคือถือว่าแบบสวยงามมากแล้วไตรมาสที่2อะจริงๆมันไปทำall
ครับ
time high นะคะแต่ว่า
ครับ
ภาพรวมของไตรมาสที่2เนี่ยก็จะ ออกแนวแบบเหมือนค่อนข้าง sideway นะคะค่อนข้าง sideway ถึงแม้มันจะไปทำ
อืม อืม
all time high เพราะว่ามันขึ้นมาตั้งแต่เดือนต้นเดือนเมษานะคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็จะออกแนว sideway แต่ว่า ก็ภาพรวมก็ถึงเป็นออกข้างนะคะแต่ว่าเหมือนกับเราเปรียบเหมือนกับการพักตัวก็ได้ค่ะในไตรมาสที่2นะคะ
อืมอืมอือฮึ ครับ
เพราะงั้นในไตรมาสที่3เนี่ย ส่วนตัวนะคะมองว่าน่าจะขึ้นได้ยกเว้นนะคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของ เฟดนะคะในการถ้อยแถลงของเฟดต่างๆซึ่งณปัจจุบันนะคะนั่นคืออัปเดตล่าสุดเนี่ยถ้าเราเข้าไปดู
อืม
Fed Watch 2นะคะเราจะเห็นเลยว่า
อืม
เขา มีความน่าจะเป็นที่ตอนนี้จะกลับมาลดดอกเบี้ย2ครั้งแล้วนะคะก็คือในเดือนกันยานะคะในเดือนกันยาแล้วก็เดือนธันวา
อืม
แต่ทีนี้ทั้งนี้
ก็น่าจะเป็นข่าวดีกับทองถูกไหมครับ
ใช่ค่ะน่าจะเป็นข่าวดีกับทองแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าตอนนี้ ในทูมันขึ้นมาแบบนี้แต่ว่าพอใกล้ถึงเวลาเช่นพอเราเข้ากรกฎาคมสิงหามีข่าวใดๆออกมาที่ทำให้ลบภาพตรงนี้ออกไปอีกว่ากันยายังไม่ขึ้นเนี่ย
อืม อืม
แน่นอนว่าไตรมาสที่3เนี่ยก็อาจจะยังเป็นไซด์เวย์หรืออาจจะลง ก่อนอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะเรามองแบบนี้นะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าเราค่อนข้างมั่นใจว่ายังไงไตรมาสที่4อ่ะ ยังไงเขาก็จะต้องลดสักครั้งหนึ่งแหละ
อืม
เพราะงั้นเรามองว่าไตรมาสที่4อ่ะน่าจะขึ้นค่ะ
อืม
น่าจะขึ้น
อย่างงี้ระยะสั้นไตรมาสที่3โอเคเราเปิดวันจันทร์มาเป็นไตรมาสที่3แล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปัจจัยอะไรที่คิดว่าราคายังน่าจะไปต่อได้ครับที่มันจะเข้ามา drive
จริงๆแล้วเนี่ยสัปดาห์ถัดไปเนี่ยก็เป็นสัปดาห์แรกของไตรมาสที่3ซึ่งมีข่าว Non-Farm นะคะก็จะเป็นข่าวตัวเลขอีกหนึ่งตัวเลขที่สำคัญมากๆแล้วก็
อืม อืม
เริ่มมี ท่านประธานเฟดสาขาต่างๆเนี่ยเริ่มจะมีคนที่ออกมาให้ความเห็นในแนวเชิงบวกกับราคาทองคำบ้างแล้วนะคะ
อืม อืม
อย่างเช่นท่านบอสติกนะคะท่านก็ออกมาบอกว่าน่าจะมีการแต่ท่านจะพูดแค่ว่ามีการลดปีนี้แค่ครั้งเดียว
ครับ อืม
แต่ก็มีการเหมือนพูดออกมาว่ามีการลดแล้วจากที่แต่ก่อนเนี่ย
อืม
ดูตัวเลขไปก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะมีท่านหนึ่งเริ่มมี
อืม
positive way ออกมาแล้วว่าแบบ
ครับ
น่าจะมีการลด1ครั้งแล้วก็ปีหน้าก็ลดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใน
อืม อือฮึ
tool ใน Fed Watch 2 ก็ยังขึ้นความน่าจะเป็นมาว่าเป็น2 ครั้ง
เป็น 2ครั้งอยู่อือฮึ
ใช่ค่ะใช่เพราะงั้นก็คือถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าก็จะมีท่านพาวเวลออกมาพูด
อาใช่ๆมี Powell ด้วยเนาะ
ค่ะก็ค่อนข้างสำคัญในวันอังคารนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็น วันมีวันหยุดสหรัฐนะคะวันพุธ
อือฮึ
ซึ่งแต่มันก็จะมีตัวเลขมันก็แปลกนิดนึงก็คือมันก็จะยังมีพวกตัวเลขออกมานะคะ
อือฮึ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอโทษค่ะวันหยุดเขาเป็นวันพฤหัสวันที่ 4เป็นวันพฤหัสนะคะมีตัวแต่มันจะมีตัวเลข
อา อา M
มีตัวเลขของประเทศอื่นแต่ว่าก็จะมี
อา
meeting minute ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอือฮึ ก็ถ้า Jerome Powell เองก็ไม่น่าจะเปลี่ยนมุมมองก่อนถูกไหมคุณภัทรินเพราะว่ามันยังอีกตั้งหลายเดือนถูกไหมครับ
ยังไม่น่าจะเปลี่ยนมุมมองแต่ว่า ต้องดูคำพูดของเขาเลยค่ะว่ามันมี อะไรที่ พอจะเป็นบวกกับราคาทองคำได้ไหมเช่นอย่างน้อยถ้าท่านออกมาพูดประมาณว่าน่าจะมีการลดสักหนึ่งครั้งในปีนี้หรือใดๆประมาณนี้ให้มันชัดเจนมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ย
อืม อืม ครับ
มันก็จะเป็นผลดีกับราคาทองคำค่ะอันนี้ในระยะสั้นเนาะ
อือๆๆๆ
แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะถ้ามองในภาพไตรมาสเนี่ยเรามองว่าขึ้นอยู่กับจุดนี้เลยค่ะว่าเดือนกันยาเนี่ย จะมีการลดอัตราดอกเบี้ยจริงๆหรือไม่นะคะถ้าเกิดว่ามีการลดจริงๆเรามองว่าตั้งแต่กันยาเป็นต้นไปเนี่ยทองน่าจะขึ้นได้ดี
อือฮึ อืมอือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ลดเนี่ยเรามองว่าอาจจะมีการย่อตัวลงก่อนซึ่ง
อืม
แนวรับสำคัญอย่างที่เราบอกตลอดมานะคะก็คือบริเวณ 2280 ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลุด 2,300 ลงไปก็ไปถึงแค่
อืม
2295
อืม
ก็ยังเป็นแนวรับบริเวณที่แบบแข็งแกร่งมากจริงๆนะคะ
ครับ อือฮึ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าหลุดลงไปเนี่ย ก็มองว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งเลยซึ่งโอกาสที่จะหลุดได้ก็มีอย่างเดียวเลยค่ะที่บอกก็คือว่าถ้าคนออกมาฟันธงว่า
อืม
ในเดือนกันยาเนี่ยจะยังไม่มีการลดอัตราดอกเบี้ยใช่ค่ะ
อืม ไม่ลด แต่2295นี้3รอบแล้วนะคุณภัทรินลงมาแตะตรงนี้ 3รอบแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เออ
หลายรอบมากๆแล้วมันแข็งแกร่งมากจริงๆค่ะ
คือ ใช่ผมจำได้รอบล่าสุดแตะแล้วเด้งไป2370รอบเมื่อวานนี้รอบเมื่อวานซืนลงมา23
ใช่ค่ะ
2295แต่ไปได้แค่2340โดยประมาณนี้
เพราะบริเวณนั้นก็อย่างที่เราบอกค่ะเป็นกรอบแนวต้านสำคัญเลยถ้าเบรกไปได้นี่ก็จะสวยค่ะ
อ่า มันก็เริ่มลด high ลงมาแล้วคุณภัทรินเริ่มลด high ลงมาแล้วใช่ไหม
ใช่ๆมันเราเรียกว่าเป็นกรอบที่แคบแคบลง
แคบลงเรื่อยๆนะ
กว่า ใช่ค่ะใช่
ตัวเลขอย่างผมว่าอย่างของเจอโรมพาวเวลประเด็นสำคัญคือ PCE มันดันไม่ขยับอ่ะถูกไหมครับคุณภัทริน
ค่ะมันเป็นไปตาม
ยังเท่าเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเป็นไปตามคาดซึ่งมันก็เลยไม่ได้ส่งผล ต่อราคาทองคำมากนักเพราะว่าคาดการณ์ก็นักลงทุนก็เป็นไปตามนั้นเพราะงั้นมันก็เลยราคาทองมันก็เลยเหมือนกับ
อืม
sideway รอ
อืมอือฮึ
ใช่
แล้ว Nonfarm ดันไปอยู่วันศุกร์หลังเจอโรมพาวเวลที่จะออกมาให้สัมภาษณ์
ใช่ค่ะใช่
Nonfarm นี่ forecast ยังไงอะครับคุณภัทริน
Forecast เขา forecast ลดลงนะคะ forecast ลดลง
โอ้โฮลดลงอีกอือฮึ
ใช่ค่ะ forecast ลดลงเพราะงั้นเราก็ต้องมาดูว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าก็
ก็น่าจะบวกกับทองนะถ้าลดลงถูกไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าลดลงต้องบวกกับทองแต่ว่าถ้าเวลาเขา forecast แบบเนี้ยแต่ว่ามันออกมามากขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่บวกกับทองเท่าไร
อืมๆๆๆๆ
ทั้งๆที่มากขึ้นแต่ว่าน้อยกว่าเดิมก็ยังไม่ได้บวกกับทองเท่าไรเพราะว่า เราต้องดูว่าครั้งก่อนเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยมัน 272K ใช่ไหมคะ
ครับ อือฮึ
คาดการณ์189ถ้ามันไปมากขึ้นแต่อยู่ระหว่างเนี้ยจริงๆก็ไม่ได้เป็นตัวเลขที่ดีนะคะแต่ว่า
อืม อืมๆๆ
กลายเป็นว่ามากกว่าคาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ตอนปิดสัปดาห์2326รับแรกให้เท่าไรอะครับ
เอา กรอบเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือ2เราให้กว้างหน่อยก็คือ 2280นะคะ
ครับ อ๋อคือไปโล
จนถึงใช่ๆจนถึง2340ตรงนั้นเลยก็คือกรอบเนี้ยนะประมาณ50-60เหรียญเนี่ยค่ะซึ่ง
เดือนเลย อืม อื้อฮือ
เรามองว่า ทองคำเนี่ยถ้ายังไม่มีปัจจัยอะไรที่สำคัญเข้ามากระตุ้นนะคะ
ครับ
มันก็จะอยู่ในกรอบนี้แต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเนื่องจากมีท่านประธานเฟดออกมาพูดแล้วก็มีข่าว
อืมๆๆ
Non-Farm เนี่ยเราก็มองว่าถ้ามันเบรกกรอบใดกรอบหนึ่ง
อืม
ทิศทางใดทิศทางหนึ่งบนหรือล่างเนี่ยก็จะมีผลสำคัญพอสมควรนะคะขึ้นอยู่กับว่าเบรก false break หรือเปล่าไปยืนได้ไหมหรือว่าอยู่ตรงนั้นได้ไหมได้นานไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมๆ ครับ คือถ้าเกิดว่า2340ถ้าหลุดขึ้นไปข้างบนเนี่ยไปอีกทีหนึ่งมองเท่าไรอะครับ
2380ก่อนค่ะ
2380เลยนะโอเค
ใช่ค่ะซึ่งเคยเป็นไฮเดิมของเมื่อสักประมาณ2สัปดาห์ก่อน
Bias ฝั่งไหนครับ
Always <laughs> bias <laughs> ใช่ค่ะย่อ buy ค่ะตลอดค่ะเพราะว่า
เอาเว้ ย่อ buy ครับ รับแรกเท่าไหร่คุณมารินรับแรกสักเท่าไหร่เดี๋ยวลอง
ภาพใหญ่
ถ้าเกิดมันปรับลงมา2,300 2,310พอจะเข้าได้ไหม
ค่ะซื้อเถอะค่ะจริงๆค่ะเข้าเถอะค่ะก็ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วบอกว่าถ้า
<laughs> ครับ
2,300 มาก็เข้าเถอะค่ะแบบว่า
อาๆๆๆ
มันเนี่ยเห็นไหมพอตอนนี้มันจริงๆมันขึ้นมา range
ครับครับ
range แนวต้านเราก็สามารถ take profit ได้แล้วอย่างเงี้ย
อืม น่าจะไป take กันแถว2340แล้วเนาะผมว่าบางคน
ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจจะได้หลายรอบเลยอย่างเงี้ย
อือฮึ
เพราะงั้นถึงมันหลุดตรงนี้ไปเนี่ยยังไงเนี่ย พ้น quarter แม้กระทั่งใน quarter 3 ก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นไปได้ที่แบบจะขึ้นไป
ครับ
2,400 2,500
อืมๆครับ
ค่ะถ้าเกิดมีการลดดอกเบี้ยจริงๆ
ครับ ทองไทยล่ะครับทองไทยครึ่งปีแรกฮารูฮารามากเลยนะครับ
ค่ะ คุณหามากค่ะเพราะว่ามันได้รับแรงหนุน
เกือบ 7,000เลยนะคุณภัทรินบวกมา
ใช่เพราะว่านอกจาก Gold Spot แล้วยังได้รับแรงหนุนจากค่าเงินบาทอีกต่างหากอะนะคะ
อืม
โอ้อันนี้ ไม่รู้จะหรูหรากว่านี้ได้
ใช่ๆแต่ว่าไตรมาส2ไม่ดีไม่
ค่ะ
<tsk> เขาเรียกว่าอะไรลดลงนะถูกไหมครับลดลงไตรมาส2ลดลงเนาะ
นิ่งค่ะ เราเรียกว่ามัน sideway มากกว่านะคะซึ่งมันก็
ครับ
ในช่วงไตรมาส2เนี่ยเนื่องจากค่าเงินบาทเนี่ยมันผันแปรไปตาม US ดอลลาร์เหมือนกับไตรมาสแรกสักเท่าไหร่อะนะคะเพราะงั้น
อืม
มันก็เลยเหมือนกับทรงๆนะคะเพราะงั้น
ครับ
รวมประกอบกับตัว Gold Spot ที่มันก็ทรงๆด้วยเพราะงั้นมันก็เลยแบบเหมือนกับออกข้างไปซะมากกว่าแต่ว่าก็มีจังหวะให้เข้าซื้อเข้าขายได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้
อืม อืม อืม
เหมือนกับว่าถ้าเราสมมุติซื้อสักช่วงใกล้ๆ 40,000 อย่างสัปดาห์
อือฮึๆ
ค่ะแล้วก็ขายเอากำไรสัก300บาท400บาทเงี้ยมันได้ตลอดอยู่แล้วนะคะคือ
ครับอือฮึ
มันจะตลอดค่ะ
อือฮึให้กรอบเท่าไรครับทองไทย
ณตอนเนี้ยมองที่ 40,000 นะคะเป็นแนวรับ
อือฮึ
แล้วก็ กรอบบนอยู่ที่ประมาณ 40,800 ล้านค่ะ
มีย่อยไหมครับ
ย่อยก็จะเป็น200 40,200แล้ว 40,600 5 6 500 600ก็คือบริเวณแถวๆนี้ค่ะ
ครับ อืม ช่วงนี้ก็คงอิง Gold Spot ไปใช่ไหมครับราคาทองไทย
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าตัวเงินบาทเนี่ยมันค่อนข้างก็คือแปรผกผันกับ US เพราะงั้นมันก็จะเป็นในแนวเดิมที่ว่าแบบ
อืม
spot ขึ้นเงินบาทแข็ง
อืม
spot ลงเงินบาทอ่อนเงี้ยค่ะมันก็จะถ่วงไปอย่างเงี้ยค่ะราคามันก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่
อืม อือฮึๆก็หวังว่าไตรมาส3ไตรมาส4ก็น่าจะเป็น
ค่ะ
ช่วงเวลาทองอีกเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะอยู่ที่ความชัดเจนของเฟดเลยอะนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องการ
เฟดอืมๆ
เลือกตั้งสหรัฐที่ค่อนข้างร้อนแรงในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมีการดีเบตนะคะแต่ว่า
อาๆๆ ครับ อืม
เนื่องจากว่าการดีเบตในรอบที่ผ่านมาเนี่ยก็เขายังไม่ได้ค่อยพูดถึง
มันยังไกลไปเนาะมันยัง
นโยบายใช่แล้วเขายังไม่ได้พูดถึงนโยบายที่เขาจะ ทำในอนาคตเขาพูดถึงสิ่งที่ผ่านมาว่า
อืมๆ อืม
เกิดอะไรขึ้นมีใครทำอะไรไม่ดีต่อว่ากันไปกันมา
<chuckles> ครับ
อย่างนี้มากกว่า
ตามสไตล์
ใช่ใช่ค่ะก็เลย
ผู้เฒ่าทะเลาะกัน <laughs> ครับ
ใช่ใช่ค่ะก็ลองไปฟังดูก็ก็ประมาณนั้นแบบว่า
อืม
คุณคนนี้คัด ตัด
ครับ
ภาษีคนนี้ปล่อยให้ผู้อพยพเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประ
อืม อืม
ต่อว่ากันไปมามากกว่าที่จะพูดถึงนโยบายค่ะ
ผมว่าไฮไลท์น่าจะไปอยู่เรื่องของนโยบายต่อจีนเนาะนโยบายต่อเรื่องของ
ค่ะ
ความขัดแย้งตามภูมิภาคผมว่านโยบายตรงนั้นน่าจะเป็นเรื่องสำคัญนะ
ใช่ ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีใครพูดอะไร
ยังไม่มี อืม
ใช่
โอเคก็ค่อยๆเกาะติดไปทีละเรื่องแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมมูนิตี้นะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับอย่างที่คุณภัทรินบอกแล้วครับครึ่งปีหลังโฟกัสอย่างเดียวแล้วครับเฟดจะลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับหรือว่าจะลดกี่ครั้งนะครับตัวนี้เราจะเป็น key หลักเกี่ยวกับเรื่องของราคาทองคำเลยนะครับนอกนั้นก็อาจต้องจับตาเรื่องของผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐด้วยนะครับว่าใครจะได้ดำรงตำแหน่งต่อแล้วก็นโยบายจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ภาพรวมแล้วยังมองว่าทองคำยังจะไปต่อได้นะครับแต่ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนต้องมาดูปัจจัยต่างๆล่ะครับส่วนทองไทยเองก็ยังคงได้แรงหนุนจากทั้งเรื่องของค่าเงินบาทแล้วก็ตัว spot ที่บวกเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้ทองไทยขยับบวกขึ้นต่อแต่ว่าอาจจะไม่หวือหวาเท่าช่วงครึ่งปีแรกนะครับที่ว่าตอน gold spot บวกเงินบาทก็อ่อนค่าทำให้ราคาทองคำพุ่งแรงนะครับต้องมาดูว่าทิศทางเงินบาทในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับและนี่ก็คือข้อมูลที่ Go Around หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของเราเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ